สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แม่มิวผ้ากระสอบฟรีซักอบรีดค่ะ วันนี้เราเปิด Daimex311A คิวที่168จ้ะ มาค่ะ Daimex311A คิวที่168นะจ๊ะ กระสอบนี้ติดจองแค่ชายจิ๋วนะที่เหลือว่างค่ะ แสงมืดไปไหม แสงไม่เป็นไร
นะ
ได้อยู่
มันแสงสว่างขนาดนั้นเอาไปสว่างเปิดม่าน ใช้จิวของคุณน้องนานะจ๊ะ
ที่เหลือว่างครับว่าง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 
ไอ้โตก็ว่างจ้ะ เอาเดี๋ยวไอ้นุ่นหายกล้อง TikTok จ้ะ มาแล้ว หญิงจิ๋วมินิมอล1,000 กว่าตัวลูกค้าค่ะ ลูกค้าถามหามินิมอลลูกค้ากระสอบไหนมินิมอลดีคะมินิมอลมาดีมาเยอะลูกค้าขาประกาศประกาศ
ไดแม็กเลยแม่ไดแม็ก
กระสอบไหนมินิมอลมาดีมาเยอะลูกค้าขามาดูกันตอนเปิดจ้าถึงจะรู้นะจ๊ะว่ากระสอบไหนมาดีมาเยอะไม่มีรหัสไหนป้ายไหนการันตีได้นะจ๊ะว่าจะมาเยอะทุกกระสอบลูกค้าขาต้องรู้นะตอนเปิดกระสอบทุกอันค่ะอ่ะ
คุณย่ารัตดาสวัสดีค่ะ
ไอ้ นุ่นเป็นไร ไอ้นุ่นตายไปแล้วนะไอ้โชปี้เหรอเป็นไร
อ๋อเป็นไร เมื่อกี้ยังได้อยู่เลย
จบไลฟ์ไปแล้วช่างหัวมัน
ยังไม่ทันพูด
หญิงจิ๋วว่างนะจ๊ะใครดูหญิงจิ๋วค่ะ
คุณย่ารัตดาสวัสดีค่ะ คุณย่าดูชายโตไหม
ว้ายคุณย่าคนสวยหายไปไหนมา ไปเที่ยวไหนมาคุณย่า
เดี๋ยวคุณย่าก็ถามว่าเราเดี๋ยวหายไปไหนมา
อ้าวเราหายไปไหนมาเหรอ
ใช่ ก็เมื่อวานไม่เปิดทั้งวัน
หายไปไหนมา
แม่แมวสวัสดีค่ะ ส่องเดทจิ๋วค่ะ
มาเร็วโอ้ยคิวนั้นเดทเป็น100ตัวเลย
เนี่ยแม่อะไรเนี่ย
คิวที่แล้วอ่ะ
เออใช่ใช่กระสอบก่อนหน้านี้100
ใครจะยูหญิงจิ๋วหญิงจิ๋วร่วมเดทมานะจ๊ะลูกค้าจ๋า มาแล้วนะคะ เปิดให้ลูกค้าได้ชมกันทุกคิวลูกค้าค่ะ ดูแล้วค่อยจองจ้ะ หญิงจิ๋วมินิมอลค่ะ มินิมอลมินิมอลนะจ๊ะ เด็กจะปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวเขากำลังหาชุดไป summer กันนะลูกค้าจ๋า
ว่ายน้ำแม่แวว ต้องว่ายน้ำ
ชายโตว่างค่ะ ชายโต ใครจะเลือกโปรนะจ๊ะลูกค้าขาโปรพับส่งเลยเหลือ 2,890 ค่ะ หญิงโตว่างนะจ๊ะการ์ตูนมาดีสวยรุ่นใส่วายมาดี Y2K ลูกค้าค่ะ Y2K Y2K นี่ หญิงโตอย่างงามลูกค้า
กระสอบเราเข้าทุกอาทิตย์โอ้โหไม่น่าจะได้แล้วก็หนูยังไงก็ไม่ได้ ปิดเลย
กรุณาอะไร ลองอีกครั้งอ๋อมันเป็นที่อินเทอร์เน็ต
ไม่สำเร็จ นะ
อินเทอร์เน็ตไม่ดี
เอาเราอินเทอร์เน็ตเราเป็นอะไร
ใช่ไม่ดีไม่ดีไม่ดีมันชูกูดูกูดู
เตรียมปวดหัวกับเด็กอ๋อปิดเทอมใช่ไหม
โอ้ ใหญ่พูดเลยแววยังไม่ปิดหัวยังปวด
เอาแล้วนี่ไหนว่าสอบเนี่ยยังไม่ไปอีกนี่
ยังไม่ไปไอนอนอยู่บ้านนะจ๊ะ
ไปสอบทีหลังเอาก็ได้นะ
มาแล้วค่ะ
ว่างนะคะว่างว่างว่าง
กินข้าวหรือยังแวว วันนี้เปิด2 คิวถัดไปของใครวะจำไม่ได้ใช้จิ๋วคิวนี้เปิด2คิวนะลูกค้าค่ะใครจองรีบจองจ้าแม่ยังไม่ได้เปิดอุ้ยปลายห้อยเต็มเลยลูกค้าว้ายปลายห้อยหลุด
กระโปรงหญิงจิ๋วจ้า
ทำไมทำแบบเพื่อนแบบเดียว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
แล้วก็ญี่ปุ่นด้วยอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไร
ปลายห้อยเต็มเลยลูกค้าผ้าสวยสะอาดใหม่มากดูดิ
เชิ้ตหล่อชายจิ๋วจ้ะ
เน้นหัวเน้นหัวใช้จิ๋วอู้เน้นหัวจริงว่ะ
ไปห้อยเยอะเอาทำไมไปห้อยมาแบบนี้ล่ะ
ป้ายห้อยเยอะเน้นหัวเลยแหละ อ้าวเห็นหัวเน้นหัวป้ายห้อยเป็นดงเลยจ้า
กินแต่กาแฟ
ใช้จิ๋วหล่อมาก
อ๋อโอเคค่ะปกติเขากินแค่กาแฟให้
โอเคเรากินแค่นั้นเราพอแล้วแววเราอย่ากินเยอะอย่างอื่นเราไว้ลูกกินของมีประโยชน์อะ ของมีประโยชน์เราให้ลูกกินแม่น่าจะเปิดหม้อใช้ทั้งสองคิวหรือใครวัน
นะ
ต้องเปิดไปเรื่อยๆไป
ฮาวายชายจิ๋วมาอีกแล้ว
เดี๋ยวฉันต้องไป อบอันนั้นอีกว่าดูที่ว่ากี่นาทีมันถึงจะแห้งเพื่อเพิ่มตังค์
ยังจะต้องไปลองอีกเนี่ย
ต้องไปลองเอง ต้องเอามาใช้ที่ร้านแสดงว่าต้องเอาไปอบ
ชายจิ๋ว
ว่า ชั่วโมงหนึ่งแห้งไหม
ของกันไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะของแม่การรอก่อนนะ ของแม่การคิวที่
ชายจิ๋วของแม่น้องนา
3ต่ออีก3คิว ใช้จิ๋วคิวนี้ของคุณแม่น้องนาจ้ะ
กางเกงหญิงจิ๋วจ้ะ
รอกิฟเลยค่ะได้ไหมเอากี่คิวได้เหลือกี่คิว มาห้า
ห้าหรือหกห้า เปิดไปแล้วสอง
เดทจิ๋วสวยๆเลยค่ะ
เปิดไปแล้วสองเหลือสาม เหลือสามค่ะ
ป้ายห้อยเต็มเลยลูกค้าเร็วๆเข้าอุ้ยเดทสวยจัง โอ้ยเดทจิ๋วสวยนะเนี่ยดูดิ ไม่กิฟเลย
JU มายังจ้า
JU มาเจหรือยูยังมาไม่ครบคุณย่าแม่ติ๊กคนสวยป้ายห้อยเต็มเลยสวัสดีค่ะ
หญิงจิ๋วมินิมอลจ้ะ
เอาหญิงโตหม้อก็มาจ้าหญิงโตเลือกโปรพับส่งเลยได้เลยค่ะป้ายห้อยเต็มเลยคิวนี้ หญิงโตกิบเลยค่ะผ้าสวยมากลูกค้า นี่มีแต่ป้ายห้อยเน้นหัวลูกค้า
แม่ธนาพรสวัสดีค่ะ
เน้นหัวเลยนี่นี่
แม่ติ๊กสวัสดีค่ะ
เอ้ยห้อยจริงไม่ได้ห้อยเล่นป้ายจากช็อปเด้อนี่เบเช่อะ ดูดีๆนะป้ายห้อยเยอะกระสอบนี้
โอ้ค่ะ
มีแต่ป้ายห้อยมันป้ายมือหนึ่งนะ มีป้ายห้อยมือไอ้นี่ด้วยรีแพ็คด้วยป้ายมือหนึ่งด้วยดูดิ ป้ายห้อยเต็มเลยชายจิ๋วค่ะหญิงจิ๋วมินิมอลปีกนกค่ะหญิงจิ๋ววางไว้ก่อนลูก
เดทหญิงโตค่ะ
หญิงจิ๋วใครจะจองนะจ๊ะมินิมอลเยอะค่ะเร็วๆครับใครจะจองมินิมอลค่ะ
เดทหญิงโตจ้ะ
ใครถามหามินิมอลเวลาเปิดแล้วไม่มาเอาแล้วลูกค้า โอ้ยนี่หญิงโตสวยว่ะ
เดทจิ๋วนะจ๊ะ
หญิงโตสวยมากผ้าใหม่นะคะใครจะเอากระสอบนี้ลูกค้าบอกได้คำเดียวว่าสวยมากเอาไปที่ขายเลย นี่ดูหญิงจิ๋วดิเงาวับเลยดูเห็นป้ายไหมเห็นป้ายตรงนี้ไหมเห็นไหมไม่ถลกเลยเห็นไหม
แม่มิ้นสวัสดีค่ะ
แม่มินคนสวยสวัสดีค่ะผ้าสวยสะอาดใหม่ๆเลยลูกค้า
เชิ้ตชายจิ๋วจ้ะ
ชายว่าชายมีว่างอยู่ชายโตว่างนะชายโตเลือกโปรส่วนลดละ 2,800 ค่ะ ดูผ้าแบบเงาเงาดูป้ายที่คอเห็นไหม ดูป้ายที่คอก็ได้มันเสาะมันใหม่กิบ
ยูนิโคหญิงจิ๋วค่ะ
อยากได้อะไรบอกได้นะมีทุกรหัสเลยเดทจิ๋วสวยๆเลยค่ะ
กระโปรงหญิงจิ๋วจ้า
เนี่ยชายจิ๋วหล่อมากเลย รหัสนี้ผ้าสวยสะอาดดีแต่ลูกค้า
ผ้ายังใหม่เลยแม่
ไม่ต้องพูดถึงแบรนด์การ์ตูนเยอะดูดิ
ตัวนี้ เดทจิ๋วนะคะเดทจิ๋วสวยๆเลย
ป๊าดคิวนี้อย่างปังเลยวะ
โอ้ก็ดีเลย
เนี่ย ไอที่ห้อยอย่างเงี้ยถึงจะเป็นรีแพ็คแต่ผ้ามันใหม่ไอ้นี่เลยนะเงาเลยนะ ติดหางน้อยมากเลยเนี่ยดูดิดูหญิงจิ๋วดิเนี่ย
แม่
มินิมอลเนี่ยเห็นไหม ใครเจ้าหญิงจิ๋วมินิมอลเนี่ยเห็นไหม
ยัง ยังไม่ได้ซ่อมเหรอ
มินิมอลมินิมาร์ทเลย
ค่ะ ว้ายมีกี่เฮากระโปรงหญิงจิ๋วค่ะมีกี่เฮามาแล้วแม่ หญิงจิ๋วยังว่างนะจ๊ะ
ใช่น่ารักมากเลยลูกค้าดูดิ น่ารักมากเลยไหม หญิงจิ๋วแบบสวยๆเลยเดทจิ๋วก็สวยนะลูกค้าเดทจิ๋วค่ะใครเจ้าหญิงจิ๋วนะ
นี่ชายจิ๋วนะจ๊ะ
ใครเจ้าหญิงจิ๋วร่วมเดทไหมมินิมอลมากเลยเนี่ยหญิงจิ๋ว แววหญิงจิ๋วร่วมเดทไหม เหลือ7,590เร็วดูเดทจิ๋วตัวเท่าเล็กวะตัวเล็กจังวะไซส์ 70แกน่ารักไหม
เดท ใช่70ยังมาน่ะอ่ะคิดดู
ตัวเล็กนะมีตั้งแต่ไซส์70นะ หม้อมากเมื่อวานนั้นที่เปิดให้ลูกค้าก็หม้อผ้าสวยเนี่ยผ้าแบบดิ้งๆดูหญิงโตนะ
70ยังมี อันนี้หญิงจิ๋วนะแม่คอกว้างไง
เดี๋ยวจะให้ดูหญิงว้ายโลนี่หญิงโตเนี่ย
หญิงจิ๋ว มีแต่จิ๋วจิ๋วเนาะใช่
โลนี่ดูดิ
แม่ไหมจองหญิงจิ๋วค่ะ
จองหญิงจิ๋วทำไม โอเค 4,290 ค่ะอันนี้หญิงจิ๋วลดราคาลงแล้วนะจาก 4,590 ลดให้เหลือ 4,290 เองอันนี้ใหม่กิบเลยนะโลนี่งานตามหาวัยรุ่นเนี่ยใครจะเอาเนี่ยหญิงโตสวยมากเลย
หญิงจิ๋วจ้ะ
เอาได้นะผ้ามันสวยสะอาด ผ้าสวยใหม่สะอาดเลย
มันมีแต่ตัวจิ๋วจิ๋วจริงแม่
หญิงโตอย่างเยอะเมื่อวันนั้นเมื่อวานลูกค้าได้ไป2ตะกร้าเต็มอะ
ใช่
ได้กี่โลนะ35 โลมั้งหญิงโตน่ะ
โอ้
เนี่ยดูดิดูหญิงจิ๋วดิหม้อมากเลย เหลือมีแค่3คิวนะใครจะจองลูกค้าหญิงจิ๋วค่ะ อันนี้ป้ายห้อยเต็มเลยเอาไปเถอะลูกค้าแบบมีแต่ใหม่ๆผ้ามีแต่สวยๆชายโตว่างหญิงโตว่างเดทจิ๋วว่างค่ะเนี่ย
กระโปรงหญิงโตจ้ะ
ดู เดทจิ๋วแบบน่ารักเนี่ยอันนี้เพชรอิดนะเนี่ยเนี่ยเพชรอิดนะเนี่ยเดทจิ๋วเนี่ย เดทจิ๋วอย่างงาม แววเดทจิ๋วไหมทำไมไม่เอาหญิงจิ๋วรวมเดทด้วย เนี่ยดูดูหญิงโตตัวนี้ไซส์103ตัวเล็กจัง
103
หญิงโต103ตัวเล็กจังโลก คิดว่ามินิมอลด้วยเนี่ยดูดิหญิงโตผ้าสะอาดมาก
ใช่ผ้าใหม่
ใครอยากได้ผ้าสวยสะอาดงานเกรดเอลูกค้าเน้นหัวผ้างานขุยน้อยจัดเลยว้าย
ชายโตเยอะไหมชายโตอยากดูชายโต
ชายโตประมาณ140ตัวบวกลูกค้าขั้นต่ำประมาณ140ตัว เดี๋ยวหนูรู้ชายโตให้นะเอ้ามาแล้วแวว
นี่ชายจิ๋ว
รับรับรับเดทจิ๋วสีชมพูหวานมาก
ว้ายเดจิ๋ว
ดูดิ หญิงโตก็สวยใหม่กิฟเลยนะติ๊ก
จิ๋วน่ารักใช่
เพื่อนไม่โกหกเพื่อนอยู่แล้วติ๊ก
นี่ชายจิ๋วค่ะ
เพื่อนไม่โกหกใครทั้งนั้น อันนี้ไปวัดไปวาได้สบายเลยเพราะว่าใหม่กิบเลยใส่ไปวัดได้เลยลูกค้าไปโชว์เนี่ยดูดิกิบมากใส่ไปวัดไปวาได้เลยค่ะผ้าใหม่สะอาดเม้นหัวผ้าเลยนี่
เอาไปโชว์ เอาไปโชว์พระ
เอาไปโชว์พระเอ้ย เอาไปโชว์สาวว้าว
เดทหญิงโตแม่เนี่ยเดทหญิงโตยังสวยเลย
เฮ้ยเดทจิ๋วน่ารักจัง
แต่เขาจิ๋วจริง 70ยังมาน่ะคิดดู
แบบแนวทอมมี่ เริ่มตั้งแต่70เลยกระสอบเนี้ยจำนวนชิ้นมันก็เลยเยอะมากหญิงโตช่างให้ลูกค้าลูกค้าเลือกโปรพับส่งไปอ่ะ35
ใช่ใช่
โลว่าหญิงโตโคตรเยอะเลย
โอ้เยอะจริง
แบบไอ้นี่มาก ใช้จิ๋วไม่แต่โลโลคิวนี้โคตรปังเลย
วนแต่ วนเดทจิ๋วให้หน่อย โอ้ได้กี่ตัวเนี่ยแม่แววพึ่ง
เพิ่งจะได้4-5 ตัวแววเว้ยวนไปไหนวะแววเดี๋ยวให้มันได้สัก500ตัวก่อนแววเว้ย
อ๋อ นี่หญิงจิ๋วนี่
มีรับ
ใช่
ตัวเด็ดก็คือรับใช้จิ๋วค่ะใช้จิ๋วยังหล่อเลยได้นี่ แต่ใช้จิ๋วคิวนี้หล่อจริงจำนวนชิ้นเยอะด้วยนะเพราะว่ามันออกจิ๋วหาใช้โตให้คุณย่าแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋า
หา ชายโตให้คุณย่าก่อน เชื้อชายจิ๋วจ้ะ
เก่งใช้โตน่ารักจังใช้โตค่ะ
แม่เบสถามว่าอะไรว่างบ้างคะ
เดทจิ๋วเบสหม้อมากเลยหญิงจิ๋วอะคิวถัดไปแกมาดูด้วย
ใช่หญิงจิ๋วเรื่องเดทแบบ
ใช้จิ๋วโคตรหล่อ เนี่ยใช้จิ๋วหล่อจริงคิวนี้ดวงปังมากเลยนะ
หญิงโตค่ะ
ดวงแบบยังปังเลยหญิงโตผ้าสวยสะอาดมาก H&M แต่หญิงโตเนี่ย ดูผ้าดูผ้าผ้าสะอาดมาก
ก้ามชายจิ๋วจ้ะ
ผ้าแบบใหม่ๆอ่ะเอาไปรีดขายเลยอ่ะใครจะเอาไปรีดขายเลยอ่ะดูดิ เนี่ย โว้ยกระสอบตั้ง 15,500 ลูกค้า
ก้ามชายโตค่ะ
อ้าวลูกกูเรียนจบไปยังวะเนี่ยออกมาเนี่ย
ออกมาดูเครื่องบิน
เรียนจบยัง เรียนจบยังอ่ะโอเคโอเคพักก่อน15 นาที จบหมดอ่ะพักก่อน15 นาทีค่อยเรียนวิชาถัดไป ดิสนีย์ค่ะหญิงโตค่ะ ไปนั่งเอาเก้าอี้ไปนั่งดิลูกพี่ไปนั่งดูได้
ชายโตนะคะชายโตหล่อ
หญิงโตจ้า H&M ค่ะดูหญิงโตเดี๋ยวงานแบบสวยๆ H&M นะลูกค้า H&M ผ้าแบบสวยๆเลยค่ะลูกค้า หญิงโตหุ้นดูหญิงโต
โตแล้วนะ
เออตัวแบบ
ก็ผ้า
น่ารักมากหญิงจิ๋ว
มันเริ่มจิ๋วไงผ้ามันแบบมาจาก
อันนี้มันแบบทรงเล็กลูกค้าเนี่ยคิวนี้ออกทรงเล็กหญิงจิ๋วค่ะมันออกทรงเล็กลูกค้าชายโตค่ะ
ยูนิโคชายโตจ้ะ
ชายโตหล่อๆนะคะชายโตยังว่างนะจ๊ะชายจิ๋วค่ะ ชายโตว่างเดี๋ยวหาหญิงโตให้นะจ๊ะเดทจิ๋วว่างจ้าอุ้ยแกร็บแกร็บนี่แบบอย่างเงาเลยสวยมากชายจิ๋ว
กระโปรงหญิงจิ๋วค่ะ
แกร็บอย่างเงาว้ายมือหนึ่งมาอีกแล้ว
โหฟังสิ
ชัมมี่แม่หญิงโต อุ้ยมือหนึ่งอุ้ยดูดิ ชัมมี่นี่ดู ดูดิ โอ้ย ป้ายมันน่าจะใหม่เยอะเนาะเพราะว่ามันแบบใหม่
ทำไมมันใหม่เถอะ
เอาก็มันมือหนึ่งแค่ก็ตลกนะ
ใหม่
ก็นี่มันใหม่ได้ไงเรามือหนึ่งดูดิ
ฉันใหม่กิฟเลย
มีแต่มือหนึ่งเนาะเลยนะ
หญิงโตดูข้างหลังให้เขาดูข้างหลังสิ
แต่ลายมันสวยมากเลยเนาะ
ใช่แม่ข้างหลังสวยมากเลย
ใครจองหญิงโตจ้าควักส่งเลยลูกค้าขาเหลือ
นี่หญิงจิ๋วค่ะ
2,890 เองเราเร็วเข้ารถพิเศษเลยนะ
หญิงโตนะจ๊ะหญิงโต
อุ้ย เนี่ยดูดิดึงไม่ออกเลยลูกค้าหญิงจิ๋วค่ะเอาเดทจิ๋วก่อนเดทจิ๋วเดทจิ๋วค่ะเนี่ยเดทจิ๋วแบบน่ารักใส่ไป
ผ้าใหม่มาก
summer ลูกค้า หญิงจิ๋วก็น่ารักมากเดทจิ๋วก็สวยมากลูกค้า
เดจิ๋วค่ะ
อุ้ยงานแบบน่ารักทั้งนั้นเลยมินิมอลเลยนี่ สวยแบบน่ารักมากเลยลูกค้า โดนเดท ดูดิหญิงโตฉลุสวยเนาะฉลุฉลุฉลุ
คุณย่านี่ชายโตค่ะชายโต
ชายโตยังรอเลยคุณย่า ผ้าสวยลูกค้าเอาไปเอาใส่เที่ยวสบายเลยนะคะลูกค้าจ๋าเอาไปเรียน summer ได้หล่อๆเลยนะลูกชายเนี่ย เรียน summer ได้หล่อๆเลยครับ
นี่
ใช้จิ๋วแบบยังหล่อเลย
ยูนิโคชายโตจ้ะ
อุ้ยดูเดทจิ๋วดิ คุณหนูมากเลยนะโอ้โหเนี่ยดูสีผ้างานจริงสวยมากเลยนะเงาเงาเลยนะใครขายอยากได้ผ้าหัวลูกค้าค่ะ อันนี้ใหม่มือหนึ่งเลย
อุ้ยอันนี้นี่ก็ใหม่นี่ไม่มือหนึ่งแต่ยังใหม่
เนาะ มันใหม่กิฟเลยไม่ได้ติดป้ายห้อยมาได้เฉยลูกค้า
แม่ตัวนี้หญิงจิ๋วนะ baby doll ค่ะหญิงจิ๋วใหม่กิฟเลย
เงากิฟเลย เนาะอุ้ยนี่สวยมากเลยผ้าแบบ
ใหม่ผ้าใหม่
เงามากเลยว่ะ อุ้ยลูกค้าผ้าอย่างสวยเลยลูกค้าเอาไปรีดขายเลยเร็วๆใครจะเอาไปรีดขายเลย อย่างใหม่เลยเนี่ยเดทจิ๋วเงาวับเลยเอาไปรีดขายเลยลูกค้า
เดทจิ๋วจ้ะ
ใครอยากได้หญิงจิ๋วมินิมอลนะสุดๆเลยเนี่ยหญิงจิ๋วดูหญิงโตเลย
แม่ เลี้ยงติ๊กเอาหญิงโตเลยค่ะสวยๆอ๋อคุณย่า
สวยจริง เนี่ย ขอบพระคุณค่ะคุณย่าเนี่ยแต่สวยจริงนะหญิงโตเนี่ย หญิงโตแบบว่างานแบบน่ารักมากคุณย่ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาชายโตให้นะ เดทจิ๋วแบบน่ารักมากดูชายโตคุณย่าชายโตไปชายโตแบบหล่อๆคุณย่า อุ้ยดูเพชรอิดไซส์90อันนี้ไซส์90ตัวอย่างใหญ่ลูกค้า
เชื้อชายจิ๋วจ้ะ
ไซส์ 80ตัวอย่างเล็ก มือหนึ่งดิสนีย์ก็มาแล้วนะหญิงโตอุ้ยแม่หญิงโตแบบภาพสวยมากเลยหญิงโตใครจะรีดขายเลยจ้าหญิงโต
หญิงโตสวยจริง
ผ้าแบบเงาป้ายห้อยเลยเดทจิ๋วค่ะ
เสื้อกีฬาชายโตจ้ะ
ดูไปเรื่อยๆนะลูกค้าชอบแล้วค่อยจองนะชัยจิ๋วค่ะลูกค้าถูกใจค่อยจอง
แต่ผ้ามันใหม่อยู่ค่ะผ้าใหม่
HM ชัยจิ๋วค่ะอุ้ยเชิ้ตแบบโหล่มากเลยลูกค้า อุ้ยชัยจิ๋วเชิ้ต HM ด้วยนะลูกค้าใหม่กิ๊กเลยวะ ผ้าสวยจริงลูกค้าเลย
ชายโตจ้ะ
โอเคได้ไปไม่ด่าหัวแน่นอนลูกค้าจ๋าชัยจิ๋วค่ะ
ผ้าใหม่จริง
ผ้าใหม่จริงค่ะไม่ด่าหัวแม่ค้าแน่นอนจ้ะ ไอ้นั่นไปไหนวะลืมมันนั่น ไปตามเพื่อนมาลูกค้าไม่จองเองก็ไปตามเพื่อนมาจองลูกค้าจ๋า
นี่ ชายโตนะคะชายโต
ใครเขาอยากได้ผ้าสวยๆไปตามเข้ามาบ้างลูกค้าหญิงจิ๋วค่ะเพื่อนคนไหนที่แบบเปิดแล้วผ้าไม่สวยมาเอาคิวนี้ลูกค้าจ๋า คิวนี้ผ้าสวยมากค่ะ
สนุปปี้ชายโตจ้ะ
อู้ยใช้ตัวสนุปปี้ก็หล่อ
แม่ติ๊กทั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 กอะไรแม่ติ๊ก
จ้าเบตติ๊กค่ะ
อ๋อทักแชทแล้วใช่ไหม
โอเคจ้าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมิวเขียนรายละเอียดไว้ให้นะมิวชอบลืมนะ ลูกค้าสรุปยอดไว้มิวบ้างได้นะ
อันนี้หญิงโตนะคะหญิงโต
ไม่ใช่ว่าร้านสรุปยอดให้นะลูกค้าช่วยสรุปยอดให้มิวหน่อยนะคะมิวชอบลืม มิวตอบแชทช้าลูกค้าก็ทักมิวบ่อยๆได้เลยนะโทรมาก็ได้ลูกค้าจ๋าแชทมิวไม่ค่อยเด้งมิวจองอยู่ 50 เครื่อง
ยูนิโคชายจิ๋วค่ะ
มิว ออนไลน์อยู่ประมาณ8เครื่องอะ
โอ้ดูหม้อจริง
เนาะใช้จิ๋วยังโหล่มากเลยใช้จิ๋วคิวนี้คือโหล่มากเลยใช้โตหล่อนะคุณย่าเศษผ้าค่ะ
หญิงจิ๋วมินิมอลค่ะ
แต่ผ้ามันสวยนะลูกค้าเอาไปได้เลยลูกค้า
ชายโตจ้าชายโตหล่อ
งานแบบว่ามันแบบน่าขายมากลูกค้าอันนี้บานออกหญิงจิ๋วค่ะ จบไป ป้ายห้อยมันดีมาก
เดทหญิงโตค่ะ
นั่นไงเห็นเดทจิ๋ว <laughs> มันฉลุไงเห็นฉลุเนี่ย HM ลูกค้า แกร็บแกร็บแกร็บเดทจิ๋วนี่ฉลุแก๊ปเห็นฉลุแก๊ปไหมว้ายเดทจิ๋วอย่างสวยลูกค้าจ๋าอุ้ยใครจะจองหญิงจิ๋วเนี่ยไปตามเพื่อนมาแล้วใครอยากได้หม้อเนี่ยลูกค้าจ๋าแขนกระดิ่งมินิมอลเต็มเลย
เชิ้ตชายโตจ้ะ
หม้อแบบดีมากลูกค้า HM ค่ะ HM จ้าดูหญิงโต HM อย่างสวยเลยไหม ผ้าแบบเรียบดีจังเลย ผ้าสวยมากเลยลูกค้า สบายใจวู้ดูแก๊ปไทโตโลจังไหมลูกสาวลูกชายวะเนี่ย ใจก็มา
นี่ชายโตจ้ะชายโต
อุ้ย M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  อุ้ยลูกค้างานแบบน่ารักจริงๆเลย ใช้โตแก๊ปค่ะ แก๊ปแบบหล่อมากเลยนะ แก๊ปผ้าแบบดีมากลูกค้า
โอ้ตัวนี้เป็นหญิงจิ๋วเลยนี่แขนนี่
แขนเป็นกระดูกอู้ดูหญิงโตตัวนี้
หญิงจิ๋วค่ะ
หญิงโตเอ็นห้อยผ้าเงาค่ะเงามากเลย
อุ้ยนี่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 
พับส่งนะว้ายลูกค้าเนี่ยมันดึงไม่ได้นะ เดี๋ยวป้ายจากช็อปมันหลุดลูกค้า อุ้ยดูหญิงโตแม่ป้ายจากช็อปอีกแล้วแม่ นี่ดูไซส์ดิตัวมันแบบว่าเหมือนไซส์110เลย
เออ
หญิงโต
เป็นหญิงจิ๋วเลย
ไซส์103 104ตัวเล็กเลย
เดทหญิงโตค่ะ
ป้ายห้อยเลยหญิงโตนี่หญิงโตป้ายห้อยดีจังเลยลูกค้า งานแบบสวยๆลูกค้าเอ้ย เดี๋ยวอยู่ต้องเก็บไว้
นี่แต่ชายโตได้ไหม
เดี๋ยวดูก่อน ดูหน้าตาก่อน หน้าตาละไม้คล้ายคลึง ไม่มีดอกไม่มีดวง
โทมัสชายจิ๋วหล่อจ้ะ
ไม่มีดอกไม่มีดวงใช้โตค่ะ
กางเกงชายจิ๋วค่ะ
เดี๋ยวไม่มีไปตามหน้าผ้าแล้วกันเนาะไม่มีกลัวมันมีป้ายห้อยแล้วมันเดี๋ยวมันขาดหญิงจิ๋วค่ะ
ลองดู
ใช้โตหล่อค่ะผ้าเงาเงาเลยนะลูกค้า ผ้าแบบเงาเงาผ้าเหมือน 001J เลยลูกค้ากระสอบละ 15,000 กับ 45 โลอ่ะ
เดทจิ๋วจ้ะ
อุ้ยดูหญิงโตตัวนี้สวยนะ
แม่จองไดแม็ก2คิวเดอร์เอาแต่หญิงจิ๋ว
โอเค ได้เลยจ้าอุ้ยี
สวัสด ครับคุณแม่ค้าน่ารักทุกคน
ใหม่กิฟเลยหญิงโต
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะหญิงจิ๋วค่ะ บอดี้ค่ะ โอ้ยเกงว่ายน้ำจิปาถะค่ะ จิปาถะค่ะ
เชื้อชายจิ๋วจ้ะ
หญิงจิ๋วเอ็นห้อยแบบอุ้ยปลายห้อยแบบดีมากเลยลูกค้าเอ้ยอุ้ยหญิงโตตัวนี้ก็สวยเนี่ยหญิงโตนี้ หญิงโตหรือชายโตไม่ผ่าข้างแป๊บนึงนะลูกค้า
หญิงจิ๋วค่ะ
ก็ปกตินะ หญิงโตจ้า
แม่ปานสวัสดีค่ะ
ปานสวัสดีค่ะ จิปาถะยูตะค่ะ
จิ๋วนี่หม้อจริงอะเนี่ยมีแต่หม้อ
หญิงจิ๋วนี่หม้อมากเลยผู เนี่ยหญิงเดทจิ๋วเยอะนะลูกค้าเนี่ยมีแต่ H&M เนี่ยลายแบบสวยๆกันเลย
คิวนี้เขาได้ใช่ไหมใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคิวนี้ของแม่ใหม่จ้าดูหญิงจิ๋วนี่หม้อมากเธอเอ้ย หญิงจิ๋วใครจะเอามินิมอลมาเอานี้เด้อ ว้าย เจ้สวยจริง
หม้อจริงหม้อจริงออกเลย
โอ้ยหญิงจิ๋วแบบน่ารักจริงแม่เนี่ยแม่ใครอยากได้หญิงจิ๋วมินิมอลแม่แนะนำเพื่อนมาเอานะหม้อจริงแม่
หญิงโตค่ะ
ล็อตนี้เปิดหม้อทั้งล็อตเลยนะแม่
หม้อใช่เริ่มตั้งแต่ไซส์70น่ะ
มา20ลูกไดแม็กแม่ แต่ตอนนี้เปิดพร้อมเปิดได้แค่3ลูกนะแม่
ชายโตค่ะภูมาชายโตหรอก
ที่เหลือยังเอาไว้ที่โกดังอยู่ไม่มีที่เก็บ หญิงโตค่ะแม่เอาไปรีบขายเลยเนาะเนี่ยบางคนไม่ต้องยิงป้ายรีแพ็คเลย
เบบี้ทีหญิงโตค่ะ
ไม่ต้องยิงป้ายรีแพ็คเลย ยูโคหญิงจิ๋ว110จ้า ไว้น้ำจีค่ะ
เดทจิ๋วจ้ะ
จีปะทะกางเกงในค่ะอู้ยดูหญิงจิ๋วดิน่ารักจังเลยหญิงจิ๋วเนี่ยค่ะจงค่ะจำมากเลย ว้ายเหมือนเสื้อแม่มิวใส่เลยค่ะ
ใหญ่
คอเพชรเอ็มน่ารักมาก
ใหญ่ไหม
ใช่
แต่ข้างล่างสวย
แม่สวยมากเลยนี่ใครตัวเล็กๆเนาะ อู้สวยนะชอบมากเลยลูกค้าแพงนะซื้อในช็อปอะลูกค้า
เดทหญิงโต
ใช้จิ๋วแบบหล่อๆเลยครับ ชายโตยังว่างอยู่ค่ะหญิงโตปีกนกค่ะอู้หญิงโตนี่ป้ายแบรนด์อะไรนี่
หญิงโตเป็นของแม่เนี่ยภาพส่งเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่หญิงโตสวยจังเลย อันนี้คิวอะไรหนูจำได้ไหม
168
โอเค คิว อันนี้ลดราคาพิเศษโอเค เดี๋ยวมิวลืมนะมิวขออนุญาตสรุปไว้นะคะเพราะมิวชอบลืมลูกค้าไม่ใช่อะไรนะ ชอบลืมนะจ๊ะเพราะไม่มีเวลาไปตามยอดด้วยนะลูกค้ามิว เดี๋ยวหนูพักก่อนนะแล้วค่อยไอ้นี่ต่อลูก ค่อยเรียนอันอื่นต่อ หัวปัดหญิงจิ๋วค่ะเอ้ยหญิงโตค่ะพูดผิดนะลูกค้าหญิงโตนะมินิมอลหญิงจิ๋วค่ะดูดิหญิงจิ๋วแบบหม้อมากเลยลูกค้าจัดทรงดีๆอู้ยูนิโคเชโตค่ะ เชโตยูโคหล่อๆนะคะลูกค้าจ๋าจองได้ค่ะ
ใช่จิ๋วของคุณแม่แหละค่ะของแม่น้องนา
ใช้จิ๋วคุณแม่น้องนาค่ะใช่จ้าใช้จิ๋วไปยังก็ใช้จิ๋วคุณแม่นะคะลูกค้า
ถามว่าจะเอาใส่จิ๋วไปยัง ของคุณแม่แหละค่ะ
ใช้จิ๋วลูกค้าที่จองละจ้า อีเอสจิ๋วค่ะหล่อมากจ้ะบอกเลย ใช้จิ๋วหล่อมากโยนไปเยอะแล้วใช้จิ๋ว ใช้จิ๋วหล่อมากค่ะคุณแม่ปังมากเลยบอกเลย ใช้จิ๋วแบบอย่างหล่อเลยครับ เดทจิ๋วเยอะนะใครจะจองเดทจิ๋วเดี๋ยว rerun ให้ดูนะจ๊ะเดี๋ยวขอลื้อไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวแววมาอีกรอบมันค่อยบอกนะใช้โตค่ะใหม่กิฟค่ะใช้โตผ้าหล่อกิบนะลูกค้าจองได้เลยเดทจิ๋วสวยมาก
หญิงโตค่ะ หญิงจิ๋วค่ะ
เดทจิ๋วมีแต่ฉลุสวยๆเลยลูกค้าเนี่ยมีแต่ฉลุน่ารักน่ารักเลยเดทจิ๋วเนี่ยลูกค้า
สนใจซื้อ
ใช้จิ๋วหล่อค่ะ
กดซื้อได้ค่ะทักแชทมาหน่อย
โอ้เดี๋ยวพี่บอก
โอเค
มินิมอลหญิงจิ๋วค่ะ
ว้ายมาอีกแล้ว
ลูกค้าทักแชทได้เลยนะ
นี่
อุ้ยป้ายห้อยมาอีกแล้วอุ้ยหญิงจิ๋วมือหนึ่งค่ะ175หยวนนะจ๊ะหญิงจิ๋ว
หญิงจิ๋วค่ะ
ไปไกลแท้ เอาน้องไปไกลแท้
ก้านชายจิ๋วหล่อจ้ะ
หญิงจิ๋วซักเนาะลูกค้าเลือกโปรส่วนลดหรือโปรซักลูกค้าแจ้งทีนะคะโปรส่วนลดลด 300 ค่ะ
หญิงโตว่างไหม
หญิงโตหญิงโตไปแล้วจ้าหญิงโตคิวหน้าว่างคิวหน้าเปิดอีกนะรอบเที่ยงแม่พัชริน หญิงโตไปเมื่อกี้นี้เลย
ตัวนี้หญิงโตค่ะหญิงโตสวยๆ
ผ้าเงาเงาเลยแม่พัด
อ๋อแม่ที่เอาไดแม็กคิวที่แล้ว
ใช่ใช่ของคุณแม่ มิวส่งอันนี้ให้หรือยังเลขพัสดุให้ยังคุณแม่ทักแชททีใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มลูกค้ากดเข้ากลุ่มเลยนะพอดีเลขพัสดุมิวจะแจ้งในกลุ่มให้ลูกค้า
หญิงโตได้เยอะมากคิวที่แล้ว
หญิงโตคิวที่แล้วได้เยอะมาก30-40 กิโลมั้งแม่ มิวดูบินให้แป๊บนึงนะ ถ้ามิวไม่ตอบลูกค้าทักแชทบ่อยๆนะคะเพราะว่ามิวออนหลายเครื่องเม้นมันไม่ขึ้นแม่
หญิงจิ๋วมินิมอลค่ะ แม่แกนนี่สวัสดีค่ะ แม่แกนนี่บอกว่า morning
ว้าย morning แกนนี่แกนนี่ใช้จิ๋วไดหล่อมากเลย มันก็ถูกของเธอนะแกนนี่หล่อจริงอันนี้แบบอันนี้ใหม่เลยแกนนี่มันไม่ได้หล่อแบบนี้นะมันหล่อแบบใหม่ด้วย
ชายจิ๋วจ้ะ
อันนี้ป้ายห้อยแบบใหม่ๆมาเต็มเลยแกนนี่
หล่อชายจิ๋วหล่อตั้งแต่คิวที่แล้วละหล่อม้าก็เยอะคิวที่แล้ว
อันนี้กระสอบนี้เน้นหัวเยอะดิ โลหล่อตั้งแต่คิวที่แล้วละแต่ล็อตนี้ลูกค้าน่าจะติดจองหมด
ใช่
หญิงโตค่ะ ลูกค้าจองแต่ใช้จิ๋วลูกค้าจองอันอื่นมากก็ได้นะ
จองหญิงโตกันบ้างก็ได้นะ
แม่พัดจำชื่อแม่พัดไว้นะ เดี๋ยวมิวจะไปตามเดทจิ๋วค่ะ
แม่จองหญิงโตกันด้วยก็ได้นะ
แม่จองหญิงโตใช้โตกันได้เลยนะคะไปตามเพื่อนขายชัยโตให้หน่อยดิชัยโตหล่อมากตัวเอง เนี่ยชัยโตแบบหล่อๆเลย
ชายโตนะจ๊ะชายโตหล่อ
ชัยโตค่ะ ผ้าสวยนะลูกค้าผ้าสวยเลยค่ะลูกค้า ป้ายมันห้อยเยอะดีลูกค้า แบบน่ารักน่ารักเลย
หญิงจิ๋วค่ะ
เดทหญิงโตค่ะ เนี่ยใช้จิ๋วแบบก็หล่อมากลูกชายเนี่ยใช้จิ๋วแบบหล่อมากเลย
กางเกงหล่อมิกกี้ชายจิ๋วค่ะ
ปังมากแม่ มิกกี้ก็มาด้วย สวยๆเลยค่ะลูกค้าจองได้เลยนะลูกค้าเลือกโปรส่วนลด300 บาทหรือโปรซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้ฟรีลูกค้าแจ้งในแชทได้เลยนะจ๊ะ หรือแจ้งหน้าไลน์ก็ได้จ้า
หญิงจิ๋วค่ะแต่งระบายสวยๆเลย
ใช้จิ๋วแบบหล่อเลยลูกค้าค่ะอุ้ยครอปหญิงโตสวยหญิงโตน่ะแม่ชอบเสื้อครอปมากเลย
โอ้
แม่มิวก็ซื้อต่อจากลูกค้ามาได้แหละ
ชายจิ๋วจ้ะ
คอบัวหญิงจิ๋วค่ะหญิงโตมีว่างอีก362คิวลูกค้าค่ะ หญิงจิ๋วแขนตุ๊กตาค่ะ
นี่ชายโตหล่อนะจ๊ะ
ไดโนเสาร์ค่ะ
จองชายจิ๋ว
ใช้จิ๋วคิวไหน
อยู่นี่ไปแล้ว
ใช้จิ๋วคิวนี้ไปแล้วใครจิ๋วติดจอง3คิวใช้จิ๋วค่ะ
ถามคิวก็หมด
หมด
หรือว่าจะทั้งสอบดีนะ
ถึงสักสอบเลยนะคิวนี้ไปแล้วเธอหญิงโตเธอต้องจองใหม่เธอต้องลงคิวจองน่ะไดแม็กน่ะ
แต่ไม่ ใช่
ไดแม็กเธอต้องลงคิวจอง
หญิงจิ๋วค่ะ
เธอต้องต่อคิวนิดหนึ่ง เธอต่อคิวนิดหนึ่ง
แต่หญิงโตเขามีแต่ครอปจริงนะดู
หญิงโตเขาสวยหญิงโตจ้า
ยูนิโคหญิงโตจ้ะ
ครอปมันสวยด้วยลูกค้าหญิงโตสวยจริงๆลูกค้าจ๋า ใช้โตโหลนะลูกค้าใช้โตแบบผ้าแบบเงามากเลยลูกค้า เนี่ยหญิงโตจ้าโอ้ป้ายห้อยลูกค้าเอ้ยป้ายอยู่ข้างในหมดเลยเนี่ยใครเอาไปคิวเนี่ยลูกค้าไปรีบถ่ายเลย
นี่เสื้อนะผ้าสวย
ดูไซส์ก่อน70หรือ 80
ผ้าสวย
มินิมอลหญิงจิ๋วค่ะ
จองทั้งสอบหนึ่งสอบนะโอเคค่ะ
โอเค รับคิวไหนวะ
คิวที่3ไง
หญิงจิ๋วมินิมอลมีของแม่แกนนี่แล้วก็ของแม่พลอยอีกที่สอง
ก็ยังเหลือหนึ่ง
หญิงจิ๋ว ถึงอยู่มั้งพ่อ เดี๋ยวหนูเอาปลั๊กมาต่อ อันนี้คนละตัวกันใช่ไหมเวลาตัดเมื่อกี้ไม่ตัดไหม เดี๋ยวพ่อหนูลองตัวนี้ดูก่อนอันนี้ไม่ได้ตัดใช่ไหมข้างหลังตัดอ่ะ โอเคโอเคงั้นใช้อันนี้มันถึงพ่อม้วนพ่อม้วนกลับมาเลย
เครื่องซักผ้าไม่ตัด
ไม่อันนี้อาจจะไม่แน่ใจว่าเป็นสายล็อกไหนเนี่ย
เครื่องซักผ้า
คืนเดียวกันเหรอไม่เครื่องซักผ้าเป็นสายสีเหลืองอันเดียว เมื่อกี้ที่ไฟดับได้ดับไหมอ่ะ แน่ใจนะ
เอาไป
เครื่องซักผ้ารูเต็มเปล่า มานั่งเสียบเลยใช่ไหมไอ้กล่องมันถึงด้วย
ไม่ไอตัวเครื่องซักผ้าเครื่องใหญ่น่ะมันเป็นสายเดียวกับโน่นนะลูก
เครื่องซักผ้า
เครื่องตัวนี้น่ะตัวเต้าตัวนี้น่ะมันเป็นสายปุ่มโน้น
ใช่ ปุ่มสีเหลืองคนละเส้นกันคนละล็อก
ถ้าแตะอยู่น่ะถึงไม่เกี่ยว
แต่อันเนี้ยมันอาจจะเป็นล็อกเดียวกัน
ถ้าพี่โด่งแตะอยู่นะมีที่เสียบไหม เอาไปเสียบกับพี่โด่ง
เป็นสายถุง อ้าว
พลาดไปเลย
พี่หลงต้องไปฝั่งนี้มันใกล้
พลาดไปเลย
เอาคนละข้างคนละ
มันก็เสียบเรา มันหมดแล้วเสียบเลย